รอนานไหม ไป มาแล้วปะ ลงข้างล่างเร็วลงเร็ว นอนเหรอ ลงข้างล่างได้แล้ว ไปนอนข้างล่างปะ มาแล้วไปใส่บาตรแป๊บเดียวปะ บ่นอะไรล่ะ ฮะ ง่วงเหรอ โอ้เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเห็นไหมล่ะ ไป เรื่องอันนี้อะไรเนี่ยก้อนๆเนี่ย ง่วงไหมอ่ะ ฮะ ง่วงเหรอ บุงง่วงไหม บุงบุง ง่วงเหรอ ง่วงมากไหมอ่ะ ง่วงมากไหม ไปตื่น ไปดูนกกัน ไปเป้าดูนกเป้า ไปไหม ไปดูนกกัน ไปเร็ว ลงมาสิลงเองได้ไหมล่ะ <laughs> ก็ลงเองสิมาสิ มา นี่ ไป มาลงมาอ้วนมา มา ลงมาเร็วขี้เกียจอุ้มอุ้มไม่ถึง ก็ลงมาจิจะอยู่บนนี้ทำไมล่ะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไปเร็วขี้เกียจอุ้มแล้วอุ้มไม่ถึง ลงมาไปดูนกกันไปเร็ว ตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วฮะ ไป ไป ง่วงเหรอ ไปลงได้แล้ว <laughs> ง่วงก็ลงมาแล้ว ไป